วันนี้ ผมคิดว่าเป็นวันมงคล และวันสำคัญของ ครอบครัวสองครอบครัว ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ มีคนอยู่สามคู่มีความสุข ก็คือบิดามารดาเจ้าบ่าวและเจ้าสาว และ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวผมคิดว่าด้วยวัยวุฒิและก็คุณวุฒิของ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวผมคงจะไม่ต้องกล่าวอะไรมากมาย ผมเชื่อว่าเรามีวันนี้อยู่ได้ ก็เพราะว่าบิดามารดาเราได้สั่งสอนมาเพราะฉะนั้น ข้อคิดที่ดีแบบอย่างที่ดีที่จะใช้ในการดำรงชีวิตของเราต่อไปในอนาคต ก็ขอให้ยึดถือแนวทางที่บิดามารดาของเราได้เลี้ยงดูเรามาสั่งสอนเรามาเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อความเจริญเติบโตของครอบครัวของเราต่อไปในภายภาคหน้า
When the sun is fading, night is what we're tasting. Hold me here and let the time keep wasting, 'cause love is what we're chasing. I need to feel like this forever. And let love be. And let love be. When you start to miss me, close your eyes and you'll be by my side. Keep the light from streaming, don't let it stop you Dreaming, float on by.
ประทับใจอะไรมากที่สุดในตัวเจ้าสาวของเราจนมาถึงวันนี้แล้วก็มองไปถึงอนาคตข้างหน้าเลยครับ
คือเขาเป็นคนจิตใจดีอะครับ คิดดีทำดีแล้วก็รักครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นคนคิดอะไรก็พูด เป็นคนที่มีความจริงใจเขาชอบเขาตรงนี้ครับ
อืม
ก็อย่างที่ได้ present ไปนะคะว่า ประทับใจพี่กุ๊กตรงที่ว่าเขาเป็นคนพูดเพราะรักครอบครัว
อืม
แล้วก็เป็นคนจิตใจดี และที่สำคัญก็คือตามใจเราตลอดเวลาค่ะ
ครับแล้วหลังจากนี้ไปนี่ได้มาอยู่ด้วยกันแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากก่อนหน้านี้ไหมครับ
ก็คือจริงๆพี่กุ๊กเป็นคนที่เป็นคนดีอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่
ครับ
รักครอบครัวก็หวังว่าต่อจากนี้ไปก็คือพี่กุ๊กก็จะรักดีมากๆ แล้วก็เราก็คงจะสร้างครอบครัวร่วมกันนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณพี่กรุ๊ปที่มีวันนี้นะคะ แล้วก็ตลอดเวลาที่เรารู้จักกัน ก็คือไม่มีวันไหนเลยที่นี่ไม่มีความสุข ขอขอบคุณที่พี่กรุ๊ปมอบสิ่งดีๆให้นีตลอดเวลา แล้วก็รักกันตลอดมาและจากนี้ตลอดไป ก็ขอบคุณที่ทำให้นีเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
มีอะไรที่จะพูดต่อหน้าพวกเราเป็นคำมั่นสัญญาให้กับเจ้าสาวผู้หญิงหนึ่งเดียวในชีวิตของคุณกรุ๊ปบ้างครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณความรักของนีที่มีให้กันนะครับ ขอสัญญาว่าจะรักและดูแลนีตลอดไปครับ
ครับพวกเราช่วยเป็นสักขีพยานขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับนี่เป็นคำยืนยันของ